วันนี้คุยเรื่องจะสอนวิธีไปแจ้งความดำเนินคดีใครที่มีปัญหาบ่อยๆฟังให้จบ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมทนายความรณรงค์แก้วเพชรนะครับ
อยู่กับผู้ช่วยท้าพลครับผม
วันนี้นะครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการทนายคู่ใจนะครับออกอากาศทางช่องทีวีดาวเทียม Six Sense ช่องหมายเลข102และทางช่องมิติ4ช่อง106ครับ
ครับผมรับชมรายการทนายคู่ใจได้นะครับผมย้อนหลังนะ youtube.com พิมพ์คำว่าทนายคู่ใจนะครับผมติดตามข้อมูลข่าวสารของทางเราได้นะครับ facebook.com พิมพ์คำว่าทนายคู่ใจเช่นเดียวกันนะครับผมหรือว่าโหลดแอปทนายคู่ใจได้นะมีปัญหาปรึกษาคดีต่างๆนะต้องการหาทนายนะโทรเข้าไปได้หรือปรึกษาคดีได้นะครับผม App Store แล้วก็ Android นะฮะพิมพ์เข้าไปเลยครับพิมพ์คำว่าทนายคู่ใจนะครับผมหรือเข้าไปได้ที่ www.buddy-lawyer.com นะเว็บไซต์ของทนายคู่ใจครับผม 092 453 339 02 092 ครับ 453 3393นะปรึกษาคดีกันได้นะครับผมหรือว่าสนใจสินค้าสนับสนุนในการทนายคู่ใจได้นะครับผม 092 420 2599 ครับผม
วันนี้นะครับ ทนายคู่ใจจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่ใกล้ตัวมากเลย
มากมาก
เป็นเกี่ยวกับวิธีการไปแจ้งความดำเนินคดี
ใช่ บางหลายๆท่านนะบางคนเฮ้ยตำรวจต้องรับแจ้งความคดีของเราสิอยู่ๆเราก็ไปเราไปนู่นไปนี่เรารับแจ้งความท่านก็ต้องตำรวจก็ต้องรับแจ้งความนะ แต่บางกรณีหรือหลายๆกรณีก็ไม่ได้รับแจ้งนะ
มันไม่ง่ายอย่างที่เห็นสักครู่หนึ่งครับ
สักครู่หนึ่งครับพบสิ่งที่น่าสนใจก่อนสักครู่หนึ่งครับ ครับวันนี้รายการทนายคู่ใจนะครับมีสิ่งที่น่าสนใจมาเสนอให้ท่านผู้ชมครับเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันตับปลาผสมวิตามินดีนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับโดยน้ำมันตับปลานั้นมีสาร DHA เป็นกรดไขมันที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของสมองและดวงตาที่ร่างกายไม่สามารถผลิตเองได้ครับต้องบริโภคเพิ่มเข้าไปนะฮะโดย DHA นี้นะครับช่วยเสริมสร้างพัฒนาการทางสมองทำให้เซลล์ประสาทที่เกี่ยวข้องกับความจำมีขนาดใหญ่ขึ้นเพิ่มการเรียนรู้และการจดจำได้ดีขึ้นและยังป้องกันและรักษาอาการปวดศีรษะของโรคไมเกรนได้ ช่วยประสาทตาแข็งแรงขึ้นอีกด้วยทำให้โอกาสเป็นโรคตาต้อกระจกน้อยลงโดยการผสมวิตามินดีนั้นนะครับทำให้ร่างกายดูดซึมได้ดีขึ้นเพิ่มระดับภูมิคุ้มกันและมีส่วนช่วยให้กระดูกแข็งแรงมากขึ้นนะครับผม โดยราคานะครับน่าสนใจมากเลยนะฮะอยู่ที่1ขวดแถม1ขวดราคา 1,500 บาทนะครับ2ขวดแถม2ขวด ราคา 3,000 บาทนะครับผมตลอดจน5ขวดแถม5ขวดฟรีนะครับผมราคา 7,500 บาทนะฟรีโปสเตอร์รายการทนายคู่ใจนะครับและทุกท่านที่สนับสนุนรายการทนายคู่ใจนะครับลุ้นรับบัตรรับประทานอาหารและปรึกษาคดีฟรีกับทนายคู่ใจนะติดต่อ 092 420 2599 ครับผมกลับมาพบกับรายการทนายคู่ใจนะครับผมวันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องการแจ้งความดำเนินคดีกับท่านตำรวจหลายๆท่านนะ ว่าจะต้องทำอย่างไรมีวิธีการแบบไหนบ้างนะ มาคุยกันโดยให้ทนายท่านคุยได้เลยครับ
อย่างแรกก็ออกจากบ้านก่อน แล้วไปที่สน.
ก็ต้องออกจากบ้านสิแหมโทรไปตำรวจรับแจ้งความไปซิไม่ได้
เออเจอเถ่งเอาเลยครับ
ถ้าสมมุติว่าเป็นคดีเกี่ยวกับหมาหมาไหม
อืม
สุนัขแมวแมวอะไรเงี้ยก็ได้
เช่น
เช่นแบบข้างบ้านมันเอาสุนัขเราไปต้ม
โอ้โห
กิน
นี่มันคนกินหมา
<laughs> มันเอาสุนัขเราไปต้มกิน
อ่า อ่า
เราจะไปแจ้งจับมัน
อืม
ฐานทำให้เสียทรัพย์ฐานลักทรัพย์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
อย่างแรกเลยไปสน.ก่อน
สอนอใกล้บ้าน
สน.ใกล้บ้านในพื้นที่
ครับ ข้ามพื้นที่ได้ไหมข้ามพื้นที่
ไม่ได้
อ๋อเหรอ
เหตุเกิดที่ไหนไปที่สน.นั้น
อืมต้องไปที่สอนอนั้นนะ
ยกเว้น
อ้าว มียกเว้นอีก
คดีใหญ่ไปกองปราบปราม
อ๋อ
กองปราบรับทำคดีได้ทั่วราชอาณาจักรไทย
มูลค่าความเสียหายเกิน5 ล้านนะแล้วว่าความ
ห
ผู้เดือดร้อนเกิน60 คน
รือเป็นที่สังคมของเป็นที่สนใจของประชาชน
อืมใช่ หมาแพนเค้กอะสมมุติ
ครับผมว่ากองปราบหรือไม่ใช่แค่กองปราบ
อืม อ๋อหน่วยงานเลย
อาจต้องถึงขั้น DSI มาทำเรื่องนี้
โอ้โหเหรอ
อาจต้องถึงขั้นนั้น
ไอ้กระป๋องอันหนึ่งอะนะ
นั่นแหละ
อ๋อครับ
ถึงขั้นนั้น
ต่อเลยครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก
อืม
นักศึกษากฎหมาย
อืม
ทนายน้องใหม่
อืม
ประชาชนทั่วไปก
ครับ
็มักจะถามทนายคู่ใจว่าจะไปแจ้งความเนี่ยไปยังไงดีเนี่ยไปแล้วตำรวจไม่รับแจ้งเนี่ย
อืม เออ
มันเพราะอะไร
ไปแล้ว บางท่านก็ไล่กลับบ้านนะ
ก็อาจจะไม่ได้กลับก็เต็มที่ก็ไม่คุยด้วยอ่ะ
เออใช่ทำเป็นแบบ
บอกไปคุยกับร้อยเวรคนนู้น
อ๋อ
จริงๆตัวมันอะร้อยเวรแต่มันเอาไปคุยกับนั่นน่ะไปลงบันทึกประจำวันไว้นะลงไว้แค่นั้น
อืม ครับ
เราก็กลับบ้านบอกก่อนนะว่าวิธีการแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยอย่างแรกเลยต้องเตรียมตัวก่อนว่า
อืม
เราเป็นผู้เสียหายเอาบัตรประชาชนไปด้วยนะ
อืมบัตรประชาชนนะ
บัตรประชาชนนะไปด้วย
ครับ
อย่างที่สองนะจะไปแจ้งเรื่องอะไร
เรื่องอะไร
ถ้าเป็นเรื่องง่ายๆอย่างเช่นว่าเอาหมาไปต้มกินเงี้ย
อืม
เอาภาพสุนัขไปด้วย
อ๋อใช่ ตอนก่อนแล้วก็หลังใช่ไหม
หลัง
<laughs> หลังเราคือต้มแล้ว
ต้มแล้ว
มียังเอาหน้ามาเอาต้มมาให้เรากินอีกอืม
อย่างที่สอง
ครับ
เอาไปด้วยว่าเราจะแจ้งความจับใคร
อ๋อใครคู่กรณี
เรา ถ้าเรารู้ก็ต้องเอาชื่อเอาอะไรไปด้วยเอารูปไปด้วยเอาไปให้หมด
อืม อืม อ่า
คลิปวิดีโออะไรเงี้ยที่เคยถ่ายไว้ด้วยกันเอาไปให้หมด
อืม
ถ้ามันเป็นเรื่องขึ้นมาแล้ว
ครับ
เอาไปให้หมดแล้วก็ไปคุยกับตำรวจว่ามาอันเนี้ยอาจจะต้องคุยนานหน่อย
อืม อ๋อ
เพราะว่าเราเป็นคนไม่รู้กฎหมาย
อืมใช่
ตำรวจก็พยายามฟังแล้วมันดูว่าเรื่องอะไร
เรียบเรียงเหตุการณ์ดีๆนิดนึงนะ
เรียบเรียงเหตุการณ์ดีๆนิดนึง
ครับ
หรือถ้าให้ดีก็โทรมาถามทนายคู่ใจก็ได้เบื้องต้น
อืม
ทนายคู่ใจจะได้บอกว่ามันผิดอะไรอะไรจะได้ไปแจ้งง่ายๆและเร็วขึ้น
นะ 0924533393ครับ
พอเรียบเรียงเหตุการณ์เสร็จแล้วเนี่ยว่า เหตุการณ์ใครเป็นผู้เสียหายเราเป็นผู้เสียหายทรัพย์สินมีอะไรบ้างเหตุเกิดที่ไหน
ครับ อืม ใช่
จะเอาผิดใคร
เออ
ยังไงบ้างเราไปหาตำรวจเลย
อ่า ครับ
พอไปหาตำรวจปุ๊บ
อืม
ถ้าเป็นสน.ในกรุงเทพเนี่ย บางที่มันก็ ไม่ค่อยดีนะบางคนก็ชอบถ่ายตังค์
อ๋อ
หน้าด้านๆเลยแหละไม่รู้ตำรวจหรือขอทานนะบางที
อือหือ
เราก็ด้วยความรัก
บางท่านนะอันนี้ต้องวงเล็บเลยนะแรงๆแล้วบางท่านนะ
บางท่านนะบางท่านจริงๆบางท่านจริงๆเลย
ท่านแล้วเติม S ด้วยเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ครับ ครับ แล้วตำรวจดีก็มีเยอะแยะนะเพื่อประชาชน
ตำรวจดีก็มีเยอะแยะเนี่ยโบกรถเมล์ประจำเนี่ยตำรวจดีอ่ะ
ทำผิดก็ต้องยอมรับผิดสิคุณตามกฎหมาย
วิ่งเต้นกันใหญ่เลย
โอ้โหต่อได้แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยตำรวจไปประชาชนไปแจ้งนะคุณบอกไว้เลยว่า
ว่า
ถ้าตำรวจไม่รับแจ้งแล้วคดีมันขาดอายุความเนี่ยจะทำไง
อืม
พอฟังคำนี้ปุ๊บตำรวจจะรับแจ้งเลยเพราะอะไรรู้ไหม
อ๋อประโยคเด็ดนะ
เพราะ ผมไปแจ้งแล้วผมแจ้งไม่ได้คดีขาดอายุความผมเสียหาย
อืม อืม
คุณรับผิดชอบ
อ๋อ
ถึงขั้นออกจากราชการนะ
จดนะจดชื่อตำรวจท่านนี้ไปติดต่อร้อยตำรวจโทอะไรว่ากันไปนะจดชื่ออะไรมานะให้เรียบร้อยนะ
หรือไม่ก็วิธีหนึ่ง
อืม ทำอะไรครับ
ไปแจ้งแล้วไม่ยอมรับสักที
อ๋อ
ขึ้นไปพบผู้กำกับเลย
เดินขึ้นไปเลยนะ
ห้องผู้กำกับไม่อยู่ชั้นล่าง <laughs> อยู่ชั้น
ผู้กำกับเขาอยู่ชั้นบน อ๋อ อ๋อ
2หรือชั้น3เดินดูเลยว่าผู้กำกับชื่ออะไรมันมีชื่อบอกเดินเข้าไปถามเลยบอกผมมาแจ้ง
ใช่ พันตำรวจเอกคนนี้อะไรเงี้ยพันตำรวจโทคนนี้เออ
พันตำรวจเอก ผู้กำกับพันตำรวจเอก
อ๋อสารวัตรไม่ได้
สารวัตรอาจจะเป็นรอง
อ๋อ อืมจัดเลย
เอาผิดเลยบอกมาเนี่ยคนเนี้ย
อืมใช่
ผมมาแจ้งไม่ยอมรับแจ้งความผมประชาชนเดือดร้อน
ใช่ อืมแส
คุณกินเงินภาษีประชาชนหรือเปล่า
ดง ละครนิดนึงว่าโอ้โหร้องไห้อย่างงู้นอย่างนี้นะเดือดร้อนจริงๆหมาโดนต้มกินอะไรเงี้ยอืม นะ
ทำไมไม่ยอมรับแจ้งผมนี่คุณกินภาษีประชาชนหรือเปล่ารู้ไหมว่าบ้านพักคุณเสื้อคุณใส่นี่ก็ มาจาก
ทนายใจเย็นทนายใจเย็นๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยถ้าเราทำตามที่ผมว่าเนี่ย
ครับ อือฮึ
มันจะต้องรับแจ้งแล้วล่ะและอย่างต่อมาคือระวังโดนตำรวจหลอก
อืม นะมีหลอกด้วยเหรอ
ว่ารับแจ้งแล้ว
อ้าว
เอกสารถ้ารับแจ้งความเป็นคดีแล้วเนี่ยมันจะมีหมายเลขคดีออกมาให้
อืม บันทึกประจำวันขอซีหลอกได้ไหม
ขอได้
อ๋อ
ในบันทึกประจำวันเนี่ยจะมีหมายเลขคดีอาญาออกมาให้
ครับ อืมหมายเลขคดีนะ
ว่า หมายเลขคดีเท่าไหร่ถ้าคุณไปแจ้งความแล้วคุณไม่ได้หมายเลขตัวนี้กลับมาจากสน.นะ
อืม
แสดงว่า
อย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับ
ยัง อย่าเพิ่งกลับ
เอาจนกว่าจะได้
เอาจนกว่าจะได้
ดิ้นเลยลงไปนอนดิ้นเลย
เพราะถ้ามีเลขคดีแล้วตำรวจต้องทำคดีให้จบ
อืม อืมใช่ นะ อืม
อันนี้สำคัญมาก
อืมจุดประเด็นสำคัญนะตรงนี้
สำคัญมากตำรวจมักจะหลอกชาวบ้านที่ไม่รู้เรื่อง
ไม่ให้หลอกบางทีอาจจะพูดไม่หมด
อาจจะพูดความจริงไม่ตรงกับความเป็นจริง
อ๋อเหรอเฮ้ย คุณใช้ศัพท์เริ่มงงแล้ว อ่า
โดยบอกว่าเนี่ยผมรับแจ้งแล้วนะคุณไปลงบันทึกประจำวันเลย
อ่า
แต่ในบันทึกประจำวันเนี่ยไม่ได้เขียนที่เป็นลักษณะของการแจ้งความตามกฎหมายอาญาที่พวกผมใช้อยู่
อืม
หมายเลขคดีแต่ทีนี้มันยากไงผมก็เลยสรุปสั้นๆว่าถ้าไปแจ้งแล้วมันเป็นคดีอาญาจริงๆเนี่ย
อืม อืม
มันจะต้องมีหมายเลขคดีมาให้ด้วย
อืม อืม
ถ้ามันแค่ให้ชี้นิ้วสั่งแล้วคุณไปลงบันทึกเนี่ย
อืมไม่ได้
ไม่ได้ คุณอาจจะต้องไปอีกรอบหรืออาจหลายๆรอบ
อืม สรุปสั้นๆให้ฟังอีกครั้งนะสำหรับการไปแจ้งความนะก็ไปแล้วพยายามไปหลายๆครั้งหรือว่าไปดูเนี่ยพอถ้าไม่รับแจ้งจริงๆขึ้นไปหาผู้กำกับนะผู้กำกับนะแล้วก็คุยกันดีๆนะจนกว่าจะได้หมายเลขคดีอาญามานะ
หรือไม่ก็สั้นกว่าโทรมาถามทนายคู่ใจเนี่ย
อืม 0924533393 นะฮะโทรมาปรึกษาคดีกันได้นะคุยเรื่องนี้หรือคุยเรื่องอื่นได้เยอะแยะมากมายนะขอบคุณที่ติดตามรายการทนายคู่ใจนะฮะเวลาเช่นนี้เวลาเดิมนะครับผมขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ